จากความมืดสู่แสงสว่างภายในใจ ชีวิตมักเผชิญกับความมืดมิด บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนหลงทางอยู่ในอุโมงค์ที่ไร้ทางออก ความสิ้นหวังกัดกินหัวใจทำให้เรามองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายทาง แต่จงจำไว้ว่าแม้ในความมืดมิดที่สุดยังมีแสงสว่างเล็กๆ ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเสมอแสงสว่างแห่งความหวังแสงสว่างแห่งความกล้าหาญและแสงสว่างแห่งความรักตัวเอง จงเริ่มจากการมองหาแสงสว่างนั้น มองหาความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ภายใน ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงคือการยอมรับความจริง ยอมรับว่าเรากำลังเผชิญกับความยากลำบาก ยอมรับว่าเราอาจต้องการความช่วยเหลือการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่จะเรียนรู้เติบโต และแข็งแกร่งขึ้นจงโอบกอดความเจ็บปวด และใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จงให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การกินอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายการดูแลร่างกายให้แข็งแรง จะช่วยให้จิตใจเข้มแข็งตามไปด้วย ลองหากิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฟังเพลง หรือใช้เวลากับคนที่คุณรัก จงเติมพลังให้ตัวเองอยู่เสมอ ค้นหาเป้าหมายและความหมายในชีวิต แม้จะเป็นเพียงเป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ก็ตามการมีเป้าหมายจะช่วยให้เรามีทิศทาง และมีแรงจูงใจในการก้าวเดินต่อไป ลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญ อะไรคือสิ่งที่เราอยากทำให้สำเร็จ เมื่อเราพบเป้าหมายแล้ว จงมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นจริง ฝึกฝนการขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิต แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตาม การขอบคุณจะช่วยให้เรามองเห็นด้านบวก และลดความรู้สึกด้านลบ ลองเขียนรายการสิ่งที่เราขอบคุณทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูง สุขภาพหรือโอกาสต่างๆ การขอบคุณจะช่วยให้เรามีความสุข และพึงพอใจกับชีวิตมากขึ้น เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น การถือโทษโกรธเคืองเป็นเหมือนการแบกรับภาระหนักอึ้ง การให้อภัยจะช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต และให้อภัยผู้อื่นสำหรับความผิดที่พวกเขาได้ทำ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การมีเพื่อนฝูงและครอบครัวที่คอยสนับสนุน เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จงใช้เวลากับคนที่คุณรัก พูดคุยและแบ่งปันความรู้สึกหากคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ลองเข้าร่วมกลุ่มหรือกิจกรรมที่สนใจ เพื่อพบผู้คนใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต จงมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามต่อไป อย่าท้อแท้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก จงจำไว้ว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการล้มเหลว จงเชื่อมั่นในตัวเอง และในศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ จงจำไว้ว่าคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณคิด และคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ จงเป็นกำลังใจให้ตัวเอง และบอกตัวเองว่าคุณทำได้ แสงสว่างภายในใจจะนำทางคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จ จงเปิดใจรับแสงสว่างนั้น และปล่อยให้มันนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณสามารถสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้